คน
ไม่ใช่ขยะมันคือหอยลาย
อ่า
ถุงขยะเลยวะ
ไม่ใช่
หอยนางรมเหรอ
หอยลาย
หอยลายว่ะ
เออหอยลายใช่มีสุสาน
วีสุสานน่ะ
ดูหน้ามันดูหน้าด่าถุงขยะ
เฮ้ย
ขยะ
เรียกว่าจะไม่เหมือนเลยเอาเอาสกไก่เลยถุงขยะ ดูนะเขาเอ้ยมา
มีอีกเครื่องเปล่าเฮ้ย
แจ็คเดอะริปเปอร์
แจ็คมันจะ
เฮ้ยมันมาบ้านริมว่ะ
มันจะซัดกองหน้าอีกแล้วเหรอ บอกเลย
แจ็คมาบ้าน
มันไล่
ผมโคตร
ริม
คนสวน
โคตรแพ้แจ็คอะ
มันไล่คนสวน
ไปดีกว่า
ไม่คนสวน
เฮ้ยแม่งโชว์เทพว่ะ
เฮ้ยมันตีลมเฉียวหน้าผมอะ
ไม่ใช่มันตีพี่
ผ่านหน้าไปเลยอะ
มันไม่ได้ตีเรามันตีพี่
อืมเอาอ่ะ
มันตีเฉียวมาหาผมเลย
จะเล็งหนึ่งเอาสอง
แค่แจ็คมันไม่ได้ตีใครมันก็ไม่มีอนาคตหรอก
เครื่อง
เออ
มันจะไม่หายตัว
เจ้าแจ็ค
เจ้าแจ็ค
เครื่องโคตรขาดแคลนอะ เดี๋ยวนี้เครื่องกระจายจัด เอาแล้ว
คนสวนว่ะโดน nerf แล้วยังเล่นนะตรงนั้น
เอาอ่ะ
มัน nerf แล้วเหรอ
ไม่เนิมมาเท่าเดิม
เออ หน้าต่างมันหายไปแล้วตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
อ๋อพูดถึงถ้าถามพูดถึงมันจะพูดถึงตัวละคร
อ๋อ เอออันเนี้ยแหละ บ้านหลังนั้นนะที่พี่โดนอ่ะ
พี่พี่พี่เฟรดเพิ่งโดดออกมา ตรงที่ไม่มีหน้าต่าง
ตรงนั้นเลยอ่ะ
หน้าสั่นไปดิหน้าสั่นเลยหน้านี่สั่น
โดนโดนบลิงแน่นอน
บิงวาจะบิงมาละบิงมาละบง
อืมโดนบิงโดนบง
มาบลิง
โดนบิงแล้วก็โดนบง
ปิปเปอร์ปิปเปอร์
แจ็คเดอะปิปเปอร์
โดนบิงโดนบงโดนบิงโดนบิง
เอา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 
มันคือแจ็คเดอะปิปเปอร์
เปลี่ยนใจเฉยเลยว่ะ
แจ็คเดอะปิปเปอร์
นั่นเอง
ไล่ไปลงไล่ไล่ไปสุสาน
ผม
มาละบิงมาละบงมาละบิง
standby อยู่
ห้องวีด้วยอยู่ตรงนั้น
เออใต้ดินนะพี่เฟรด
มาละบิงมาละบง
เล่นไงเนี่ย ถามจริง จะยืนให้มันตีเดี๋ยวมันหายตัวได้ เออไม่คุ้มไม่คุ้ม
มาละบิงมาละบงมาละบิง มาละอ้าว
เอาว่ะ
มาละบง
คานออกมาคานออกมา
โดนว่ะ
คานออกมาโว้ยไม่ใช่คานเข้าไปตรงนั้น พี่เฟรดเมื่อกี้ตรงเมื่อกี้ที่ล้มอยู่ก็สวยอยู่แล้วคานหลบผม
คานออกมาโว้ยว่ะ
แย่เลย
พี่เฟรดคานหนีผมอะคือแบบกำลังสวยๆเลย
คานออกมาโว้ย
เออผมลืมอัพ
คาน
perk อีกแล้วขานไว้
มาละบิงมาละบงไอ้เก้มาละบิงมาละบง
ขาด สามเครื่อง
โอ้จะฆ่าไอ้กีวะ
เออ มันจะเอาแผลเบิ้ลว่ะ
พี่นั่งนานไอ้กี
พี่บอย
โอเค
เดี๋ยวเราอาจจะไปช่วยซ้ำให้ได้
แหมใจเย็นว่ะใจเย็นว่ะ
มีเครื่องใครมีเครื่องใครนี่อยู่อ่ะเครื่องใครคาไว้อ่ะ
ไอ้กีเดี๋ยวก็ไม่ทันหรอก
ไม่มีไม่มีเครื่องพี่แหละที่แบบยังไม่ได้ปั่น
มึนมึนมึนไปไปไป เฮ้ยมันดัก
เอามันดักไอ้กี
ใช่เพราะตอนแรก
มันดัก
มันดักมันดัก
เขาเขาเล่นกันอยู่ตรงบ้านริม
ทับมา
ขับแล้วแต่มันไม่โดนใครเลยไปปีนออกไป ปีนออกไป
โล่ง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 
มีมี warp ใหญ่อยู่ข้างบนชั้นสองอ่ะ
โล่งเหรอ
แต่แต่เข้าไปก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
ตีแล้วพี่ตีแล้วพี่เข้าได้เลยอ่ะ ตีตรงหน้าต่างก็ได้ไอ้กีเนี่ยตีตรงหน้าต่าง
เดี๋ยวผมอยู่ใกล้เกินมันตีทะลุได้เหรอ
ตีให้รู้ได้ดิทำไมอ่ะ
ใช่เหรอทะลุได้เหรอ
ได้ได้ อุ้ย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 ได้ได้
ได้จริงเหรอ ได้จริงเหรอ
ได้จริงปะเนี่ย
ได้จริง
โหเนี่ย
ไม่ได้โมได้ตี
เออว่ะของจริงว่ะ
แม่บอกเราว่าได้เคยตีแหวน แอร์จีนี่ใครอาจารย์หรือเปล่า
อาจารย์
อาจารย์อาจารย์คริกเก็ต
มันมันมันพยายามหลบมุมด้วย
ฉันเองไอกี่ฉันเองอย่าลืมฉันไป
ฉันเอง
เหลืออีกหนึ่งเครื่องร้อยอ่ะหนูนาหลังจากเราเสร็จเครื่อง
อ่าน่าจะบ้านริมนะ
โอ้ ย โอ้ยเขาตีหมอกไอกี
อืม ไกลมากเลย
พี่บอยไปเปิดเครื่องใหม่เลย
คานมาคานมา
มาละบิงมาละบงมาละบิงมาละบงไอกี่แล้ว
ก็ได้แล้วเราซ้ำเครื่องนั้นให้ อ้าวเสร็จละ
ที่รอชนเลย
เฮ้ยมันตีผม คานละไมคานละไมคานละไม
ไฟนี่ครับ
มาละบิงมาละบงวะ นี่อาจารย์เองนะไอกี่อย่าลืม
โมโหว่ะ
ไอตีมันตีมัน
เออดูดูโดนโดน
มาละบิงมาละบงวะดูความโมโหเลย
โดนโดนโดน
มาละบิงมาละบง
เออพี่บอยต้องมาแตะรอให้มันในนี่ออกมาจากหมอกซะ
เออมาละบิงมาละบงมา
ครบจะเสร็จบอก
เฮ้ยเต้มาละบิงมาละบง
เรียบร้อยว่ะวระบิงวระบงว่ะ
ปั่นสุสานนะได้ไหม
เอ อร้อนจีร้อนจี
โอ้ไม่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 ตันไม่ตันไม่ตันสุสานเล่นอยู่อ่ะ
ไอ้นี่ล้มเป็นขนมเลยว่ะ
บอยมาละบิงมาละบงมาละบิงมาละบงเร็ว
เฮ้ยมันจะมาซัดผมแล้ว
เอ๊ะ ล้มล้มแน่
ฟลิกแฟกบัลเลบิงฟอร์เดบอก
เออ
เผื่อใครอยากจะแบบระหว่าง
เฮ้ยอุ้มว่ะ
อ้าว
รอจะมาช่วย
เอ อโมโหร้อน
อี
ตีไอ้
จีร้อนจี
ซู โยโวนี
ตีซ้ำไอ้ตีซ้ำ
ร้อนจี
อาเกเตยูโยโวนี
ไอ้ตี
คานแบบ
ตึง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 
ซ้ำได้
เอาแบบ
ตึงตึง
เอาว่ะ
มุมแบบ
ตึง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 
ปวดมาเพื่อชนว่ะ
มาละบิงมาละบง
ลมลั่นลมลั่น
เมื่อกี้ตอนตอนเขาตัน
เออโดนประกบสองตัวเฮ้ยมันจะซัดผมแล้ว
มันได้แอร์แทน
ไอ้กี่เวลาเมื่อกี้ที่เขาตีตันไอ้กี่ตีไปเลยตีปิวไปเลย
เอาว่ะ
เออตีปิวเลยใช่ไหม
จะต้องตีปิวเว้ยเมื่อกี้มันตันอยู่อ่ะ
มันติดคูลดาวน์อยู่
เอ้ยอ่ามาละบิงมาละบง
งั้นให้พี่บอยช่วยพี่บอยช่วย
มาละบิงมาละบง
เอ้ยไม่หลุดเอ้ยเอ้ยเอ้
เอาว่ะ
เฮ้ยอะไรวะโอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งเกินเกินไม่เกินเบอร์
ยเอ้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 ย โมโหโมโหจะซัดทุกคน
มาละบงว่ะ
ไม่เกินเบอร์
ซัดทุกคน
มาละบิงมาละบงมาละบิงมาละบงไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดตีกันตีตีกัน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 
แม่งเกินเบอร์ โอ้แม่งหมด
เครื่องเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ต้องให้หนูนาดึงแล้วอ่ะ
พี่บอยพี่บอย
เครื่องพร้อมเปล่า
หนูนา
มาปั่นหน่อย
เครื่องพร้อมเปล่า
พี่บอยวิ่งมาแตะผมหน่อยได้ปะ
ไม่ได้แล้วหนูนาเอาไทดึงหนูนาเอาไทดึงแล้วช่วยติดเครื่อง
ได้
เออมาละบิงมาละบงติดเครื่องติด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 
ฉีกออกไปก่อนก็ได้
เฮ้ย
ติดเลย
เฮ้ยแม่งพังเครื่อง
มันจะกระทืบมันจะกระทืบ
ยังยัง
แน่เลยว่ะ ติดไม่ได้ติดไม่ได้ออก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 หนีหนีหนี
โอ
พี่เฟรดมาแตะผมหน่อย้
หนีหนี
เอาพี่เฟรดหนีไปพี่เฟรดหนีไป พี่น่าแตะ
แอร์กีพี่จะเข้าวาร์ปแอร์กี
หนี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 
เข้าว้าวไหน
เข้าไม่ถึงแกไปไกล
มาละบิงมาละบงเร็ว
เข้าไปถึงรีบปั่นรีบปั่น
แล้ว ปั่นเลยไม่ต้องพบ
พี่บอย
เข้าเหรอพี่พี่เฟรดเข้าทันเหรอ
มาละบง อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยตรงสองไม้
ไม่ไม่เข้าว้าวทันไหม
ทันมั้ง ทันทัน มาละบิงมาละบง
เข้าแล้วนะ
เข้าแล้ว
เออมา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 
ตรงนี้เองเหรอโคตรใกล้เลย
เออใกล้ดิ
ไปดิ
เอ้ยมันไอ้นี่มันไม่ตี
หนูนาไปประตูเลยหนูนาไปประตูเลย
เข้าต่อดิเข้าต่อดิ
ได้
เครื่องเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้ว
รอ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 
มันจะตี มันตีเงา มันตีลมอย่างเดียวอย่าเพิ่งนะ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 ผม
มาละบิงมาละบงมาละบิงมาละ
เฮ้
รอผมรอให้ผม
ย
บงจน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 
รอให้ติดเลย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 
มาบิงมาละบง
มันไปหาพี่เฟรดมันไปหาพี่เฟรด
พี่แฟนออกหนีออกจากประตูไป
พี่เฟรดต้องไปแอบ
มาละบงว่ะพลิกแพลก
เออวันวิ่งวันละวง
มาละบิงมาละบง
คลิกแครกบระบิงบระวงนี่มันเพลงเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมันมาประตูนี้มันมาประตูนี้
เอ้ยเอ้ย
เท่าไหร่แล้วพี่นะ
ตายตาย
แย่แล้ว
เขามีคนตาย
ตาย
แย่แล้วมันมันมันคุม
เดี๋ยวนะ
เธอมี
ประตู
ผมมี
ไทย
ตายโซน
ไทยผม
ดิเธอมีไทย
ประตู
มีไทย
อ่ะเธอเธอมีไทย
พี่บอยมีไทยเหรอ
เออ
มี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 
ประตูมันยี่สิบสามสิบเองอะ
ที่บอก
งั้นก็เปิดยัดประตูอีกรอบได้ปะ
ให้แอร์ล่อไปเดี๋ยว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 พี่เร่งบอกแขนไป
ได้ได้ได้ เฮ้ยมันมันล่อจริงวะ เปิดยัดได้ไหวปะ
ออกก่อนออกก่อน
ไม่น่าไหว
ไม่ได้ประตูยังประตูยังไม่ได้เปิดเลยไม่ใช่เหรอ
ยัดดิ ได้อีกรอบนึง
เท่า เท่าไหร่อะประตู
ฝืนไปฝืนไปฝืนไป มันตีรัวเลยเดี๋ยวดึงรอบหน้าเดี๋ยวไอ้นี่ให้
ยี่สิบหกเองเหรอ รอบหน้าแต่ว่าไม่มีไทยแล้วเด้อ
อืม
มาลิงมาระบงว่ะ
ก็น่าจะได้ห้าสิบอะประตูน่าจะได้ห้าสิบ
ไอ้จริงถ้าสลับ
ไม่ประตูประมาณเจ็ดสิบ
ไอ้จริงเมื่อกี้ถ้าสลับกันเปิดมันทันนะเว้ยคนหนึ่งโดนตีคนหนึ่งเปิดอะไรอย่างเงี้ยทัน
หกสิบเจ็ดสิบ
เอาอะ
เปิดประตูต่อ
ไอ้กี่เปิดประตูไปเปิดประตู
เปิดเสร็จแล้ว
มันมา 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 มันมา
คลิกแครกบาระบิงบาระบงเฮ้ยเขาเอ้ยเขาพังเก้าอี้แล้วพังเก้าอี้แล้วพังเก้าอี้แล้วนะ
สวยสวยสวย พี่นาคานไปทางประตูเลย
ได้โอเค มา
คานไปประตูเลย
ที่เก้าเก้าอ่ะ
เด้อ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 มันจะอุ้มมันเดี๋ยวมันอุ้มเดี๋ยวมันอุ้มชัวร์
รอหมอ อะไรอะไร
อุ้มอุ้ม
มาตีหกสิบ เอฟ พี เอส อย่างนี้ได้ไง เฮ้ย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 
มันต้องอุ้มมันต้องอุ้มถ้ามันไม่อุ้มพี่อยู่นาหลุด เรียบร้อยว่ะ ผมรอดนะ
เอาอ่ะ
โอเค
คลิก
ลาก่อนทุกคน
ลาก่อย
คลิกแครกบาระบิงบาระบง
เอาว่าลาก่อน
พวกเราอะพวกเราสองคนอะโมคุอะ
<laughs> ตายมีคนตาย
โมคุโมคุอะ โมโนคุมาดันไดโย
โอ้โหคุณมันนั่นเดียว
<laughs>
มีคนหนีมาอีกฝั่งหนึ่งว่ะ
คลิกแครกบาระบิงบาระบง
หลุมอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ขึ้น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 
แย่แล้วปีนทันหรือไม่ โอ้
เอาว่
ไม่ทัน
คนสวนต้อง
า
เรียบร้อย
กลับไปพลิกเกมแล้วแหละ
เมื่อกี้ผมไม่น่าพลิกได้อะ
แป๊บนึงหาเข็มก่อน
ถ้ามีเข็มอาจจะได้
เข็มก่อนหาเข็มก่อน มาระบิงมาระบงเหรอ
เมื่อกี้จะให้มันตีหมอกก่อนเพราะว่าปีนยังไงก็น่าจะโดน
ใช่ปีนก็โดนหมก
แอร์กีขอให้เป็นเข็มขอให้เป็นเข็ม
โอ้แม่งวางข้างสุสาน
เข็มไหม
ขายผมไปเถอะ
เข็มว่าเข็มว่า
เข็มเข็ม
เอาว่ะ
มีไทยไหมเนี่ยไม่มี
ไม่มีแต่มีมีมีลูกโป่ง
มีลูกลูกโป่งมันไม่ใช้ไปเยอะแล้วไม่ใช่เหรอ
แม่งไป แม่งไปเตรียมการ มันมีเทเลอีกรอบนึงอะดิ
บ้าแผ่นพังเครื่องไปแล้วเธอ
เออเปลี่ยนพังเครื่อง
เออพังเครื่องนี่หว่า
เธอนี่นะเธอวันนี้สองรอบแล้วนะเทเล
เอาว่ะ
<laughs>
อะ
<laughs>
เฮ้ยพี่เฟยปิง
เฮ้ยพี่ปิง
ปิง
เรียบร้อย
ปิงติดรถเลย
ปิงปิงชนรถ
ตาย
ปิงปิ
ไม่
ตาย
งไม่ปิงเลย
ต้องช่วยแล้วปิงขนาดนั้น
หาหลุมเถอะหาหลุมเถอะ
<laughs> ก็อยู่หน้าประตูอ่ะเอายังยังยังเสียฟองสบู่ด้วย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เออ มีคนดื้อ
เสียฟองสบู่ติดคุณดาว
แคกบาระบิงบาระบงว่ะ
ไม่งั้นก็วิ่งออกประตูปกติ
มันยืนจุ่มเลยวะ
โอ้ปิงเฉยเลยห้าร้อยเฉยเลย
เออมันไม่ให้ช่วยเมื่อกี้มันทำอะไรตีลมทิ้งเหรอ
ไม่ได้ตีมันยืนเฉยๆแล้วก็เป็น emotion ของมัน
เฮ้ยไม่ทันแล้วปริมจัด
เอาว่ะ
ออกประตูให้ได้ดีกว่าจังหวะเนี้ยอย่าเพิ่งดึง
ว้าว
เฮ้ยดึงได้ดึงได้ให้มันตีอ่ะ
เอาว่ะเสียลม
ไม่ทันแล้ว
ไม่
ไม่ทันแล้ว
เซ
ได้แล้ว
ออกเลย
คลิกแคกบาระบิงบาระบง
นั่งทีเดียวลาโลกเหรอกองหน้า
เล่นตั้งแต่หกโมงอ่ะ
อยู่
ยังยังปิง
เฮ้ยแต่ตอนตอนชนนี่แบบ หมุนโคตรสุดแล้วนะ
เออหมุนสุดแล้วไม่โดน
มันยังตีดักได้อ่ะ
ใช่ ปล่อยให้มัน
คือกำแพงแตก
อ๋อโอเค
ปล่อยให้มันวนเธอไปเรื่อยๆกัน
พี่หลุมหลังเครื่อง
อุ้ยแอนเหรอ
มันคือแมว
แมวผีแมวนรก
แอนเดินไปประตูอ่ะ
วิ่งไล่ประตู
เฮ้ย
มันวิ่งตามเสียงแน่เลยอะ
มาหาผมว่า
เอาว่ะ
แย่แล้วผมยังปิดไอเสียงนี้ออกไม่ได้เลย แย่แล้ว
ทางโบสถ์ยังไม่มีวาร์ปนะ
แมวนรก แมวนรก
ตอนนี้เราเหมือนเปลี่ยนโหมดจากการดูสาย เอ วี มาตอนตอนนี้มาดูโหมดสายเอช
อืมหนึ่งบอลจ่ายไปก่อน
ดี เอ็ม ไอ
ไม่กระทืบบอลด้วย
ภาพลื่นไหลเราสายน้ำ เหมือนทันจิโร่ที่ได้ฮิโนคามิคาคุระมาตอนแรกคือแบบว่าตัดหัวขาดเลยอะครับ
แมวนรก
จริงเหมือนปลดล็อกฮิโนคามิคาคุระตอนเนี้ย
เอ้ยแย่แล้วโอ้โหมันบิงพลาด มันกะเอาเทอร์เรอร์แต่มันไม่สามารถโอ้ยแล้วผมเป็นอะไรเดินไปอะไรขนาดนี้ มันกะเอาเทอร์เรอร์
ระบำแม่เหล็ก
เอาว่ะ
ตื้อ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  ได้อยู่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 
ไล่ผมแดงสุสานมานะ
เอาว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
สุสาน
ได้อยู่เท่ากับไม่ได้
ว่า
มี warp อะไรตรงไหนไหม
ได้อยู่เท่ากับได้
บทใหญ่มี warp ไหม
ไม่มี
ได้แล้ว
ข้างโบสถ์ โดนแมวกัด
ตีปิวเฮ้ยมึนมึน
เดี๋ยวไป
เอาว่ะ
อ๋ออ๋อ
เปิดวาร์ปให้แอร์ก่อน
ได้อยู่ ได้อยู่เท่ากับไม่ได้เออยังได้อยู่
ไอ้กี่ยังเล่นอยู่โบสถ์ปะ
ดูมันใช่ผมยังอยู่บทใหญ่
ฮิโนงามิคาคุระ
อยู่บทใหญ่แต่มีคนวิ่งมาเต็มเลย
เอ็น
แอร์กี้
ผมอยู่
ไล่ไมไอ
มันไปไล่ไมไอแล้วไมไอวิ่งซ่า
อืม
อะไรพี่อนาให้ผมทำอะไร
ไม่พี่เปิดวาร์ปไปให้
ไปแย่แล้วอ่ะไมไอแม่งติดแม่เหล็กแทน สวยแล้ว
เสียงมันตื่นตื่นตลอดเลย
มีวาร์ปเต็มไปหมด
หมดแล้วผมไม่เหลืออะไรแล้ว
ผมมาเปิดเครื่องใหม่ละ มีคนมาล่อ
มีวาร์ปเต็มไปหมด
พี่ปั่นจุกเด็กแย่แล้วว่ะฮิโนงามิผมเปิดไม่ได้แล้วว่ะ
ซื้อว่ะ
วาร์ปเต็มไปหมดใช้ได้เลย
แกไล่อยู่สุสานล้มแล้วว่ะ
เอาว่ะ
เดี๋ยวนะเครื่องมันต้องมีเครื่องค้างปะ
ไม่
ฉัน
ไม่มีเครื่อง
แน่ใจ
ฉัน
ค้าง
ฉันค้างเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้ววิ่งมาเปิดวาร์ปให้
เข้าใจแล้ว
มันเปลี่ยนเป็นอะไรสักอย่าง
พี่เฟด
พี่เฟสเขาไม่สื่อสารกับเรา
พี่เฟดวาร์ปในวาร์ปในวาร์ปในโบสถ์เตลนะ
แกโดนไล่อยู่สุสาน ไม่มีแม่เหล็กแล้วไม่มีแม่เหล็กแล้ว มันกัดหน้าสุสานอยู่อะ เข้าเข้ากลางโบสถ์เข้ากลางโบสถ์หลุมสุสาน
อุ้ยเราอุตส่าห์บังให้อือหือ
เอาแล้ว มีเครื่องไหนบ้างเนี่ยผมปั่นเครื่องตรงซากหนึ่งอ่ะเจ็ดสิบละ
เครื่องร้อย เครื่องผมร้อย
อื้อหือ
มันติดติ๊กเกอร์ด้วยหนูนาเมื่อกี้ถ้าหนูนาโดน
จริงเหรอเปลี่ยนติ๊กเกอร์เหรอ
ถ้าหนูนาโดนหนู
เออ
หนู
นาโดนแมวอะต้องวิ่งต้องวิ่งมาจากพี่เว้ยหนู
ต้องต้องติดเครื่องนั้นแล้วเข้าสองแล้วแฟม
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะรีบติดเครื่องนี้แล้วรีบไปแฟมพี่นารอรอช่วยแบบยื้อๆ
นา
เฮ้ยมันเห็นผม
ได้
อะไรก่อนเขาบอกหนูนาไปเมื่อกี้ซื้อแมวโดนแมวหนูนาหนูนาโดนแมวห้ามวิ่งหาพี่เว้ยมันจะโดดหาหนูนา
เอาจริงเหรอ
ใช่เมื่อกี้ที่รอดเล่าแต่ว่าหนูนามาวิ่งบล็อกโดนเลย
เออจะวิ่งบล็อกไง
เฮ้ยมันจะตีพี่อยู่นะ
ใช่ใช่ไม่เป็นไรอันนี้จะได้รู้ไว้ด้วยเพราะว่าแบบแมวไม่เกาะหนูนาอยู่พี่เห็นเลย
แมวมันจะเฝ้าเก้าอี้ตาย
เครื่องห้าสิบ
ให้มันเฝ้าไป
เข้าได้ไหม
เครื่องหกสิบ
หนูนาสู้ๆหนูนาสู้
ใครก็ได้ดึงสักคน
มันจะปล่อยแมวอัด
ๆหนูนาตัวโอริโอป่ะ
เอาว่ะ
เอ้ยเอาว่ะหนูนาขอขอโดดหน่อย
สวยสวยสวย ขอสวยสวยพี่เฟรด พี่เฟรด
เครื่อง
มีวาร์ป
มันเข้า
เจ็ดสิบ
มีวาร์ป
วับพี่เฟรดปีนกลับปีนกลับปีนกลับเอ้ยไม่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 
ยังยังยังมันไม่เข้ามันไม่เข้ามันมันไม่เอามันไม่เอามันเอาเรามันเอาเรา
พี่เฟรดพี่เฟรดมาทางนี้มาทางนี้ ตามผมมาตามผมมา
เก้าสิบ
เอ้ยมาเอาหนูนาว่ะ
เออมันนำพี่อยู่นะ
เก้าห้า
เทเท
เอ
เฮ้ยมันวาร์ปมัน
เท
เอาผม
วาร์ปมันวาร์ป
เครื่องเก้าเก้า
ต้อง พี่นาฮิวผมหน่อย
ไอกิไอกิเดี๋ยวพี่ฮิวแอร์กิ
ได้แล้วผมวิ่งเข้าเครื่องเอาติดเลยวะผมพี่พี่นาเปิดประตูหน่อย
แม่งเอ้ยติดเองเลย
ผมมีไทยผม
ได้
ไอพี่เปิดไอพี่เปิดบ้านเล็กให้เปิดบ้านเล็กให้
มีไทย
วางสุสานปะเอ้ยมันจะไปวางพรมแดงก่อนเนี่ย
เปิด เปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมตียัดให้
ไปอยู่ไปอยู่
วางพรมแดงวางพรมแดงวางพรมแดง
เปิดบ้านเล็กพี่เปิดบ้านเล็ก
ถึงเหรอ ถึงเหรอ
ถึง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 
ใช่เหรอ
จริง
ใช่เหรอ
น่าจะอุ้มไวมา
ใช่เหรอถึงเหรอ
เกือบหลุดแต่แต่ไม่หลุด
ถึงเหรอมันมันอะไร
เกือบหลุดแต่ไม่หลุด
แมวยั่วสวาดแมวยั่วสวาด
เปิดประตูไว้เราถ่วงเวลาเอง
บัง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 ประตูบังประตู
มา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 เลยมาเลยมาเลยมาเลย
รอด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 
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เออเป็นคนไอ้นี่วะ ท้าทายอำนาจแมววะพี่เฟรดอยู่ไหน
ออกแล้ว
พี่เป็ดอยู่ประตูแล้ว ระวังระวังระวัง
ป๊าบ
อืมดูดมาตีไป
เอาว่ะ
ต้องโดนอะแมวนรกมันมันโคตร
ติดเอง
โอ้เมื่อ
กล้า
นักเลงพอ
ลากมาเนี่ย
เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้ปิดมาอยู่ในบอกอยู่นะอยู่นะห้ามห้ามวิ่งหาพี่นะ <laughs> อยู่นะวิ่งไปช็อต
ก็ไม่รู้พี่เฟดเราเดินวิ่งไปบล็อกเฉยเลย